เอาจริงๆอย่างที่คนรู้จะมีเกี่ยวกับดาวยกดาวย้ายกันด้วย
แล้วก็ในเดือนกันยาเนี่ยยังมีอีกงานเพราะนั่นเป็นปฏิทินใหญ่ของดวงดาวก็คือการที่ดาวพฤหัสย้ายกลับจะเปลี่ยนแบบผิดปกตินะ ในช่วงปลายเดือนกันยา นะครับประมาณวันที่ยี่สิบเจ็ดกันยา
ยี่สิบเจ็ดกันยาที่เขาบอกว่าจะเป็นการเปลี่ยนดวงของหลายๆดวงเลย
หลายๆดวงหลายๆระบบแล้วก็เป็นจุดเปลี่ยนใหญ่ที่สำคัญ
เพราะฉะนั้นวันนี้ยี่สิบสองมีคุณมีเวลาเตรียมอีกหนึ่งเดือน
อ่า
หลังวันที่ยี่สิบสองสิงหาคมคือหลังจากวันนี้หลังจากวันนี้นะฮะราศีไหนมีผลกระทบเกี่ยวกับการเปลี่ยนดวงดาวครั้งนี้บ้าง
คือดาวพฤหัสย้ายกลับเนี่ยทำให้มีคนที่ดวงดีขึ้นนะ
อ่ะ
นะครับ
เราเริ่มคนที่จะดูดวงดีขึ้นก่อน
อ่า
หลังจากวันที่ยี่สิบเจ็ดกันยายน
ใช่นะครับ
ยี่สิบเจ็ดกันยายนนะฮะ
นะครับมีสามราศีปังๆเลยนะครับราศีแรกก็คือราศีมังกร
อืม
นะครับเป็นราศีที่ชีวิตเนี่ยมีการปรับเปลี่ยนระบบเปลี่ยนวิธีการเริ่มงานใหม่
ราศีโอ
อ่านะครับเป็นราศีที่แบบ เขาเรียกว่ารอคอยช่วงนี้เลยนะดังนั้นเนี่ยใครที่ตั้งใจแพลนหรือว่าอยากจะทำอะไรอยากจะเปิดร้านลงทุนอสังหาหรืออะไรก็ตามเนี่ย พอเข้าสู่ยี่สิบเจ็ดกันยาไปแล้วเนี่ยจะมีโอกาสที่ดีเข้ามา
คือราศีมังกรที่ผ่านมาราศีมังกรเป็นยังไงฮะ
ราศีมังกร มังมังกรมีความเครียดเยอะ
โอ้หล่อนมีความเครียดหรือเปล่า
เป็นราศีที่มีความทุกข์
เครียดเครียด
รู้ไปหมด
พอหลังจากเนี่ยยี่สิบเจ็ดกันยาไปแล้วเดือนหน้านะครับดวงดาวที่ดีเข้ามามันเหมือนกับปัญหาต่างๆที่เคยเกิดขึ้นก็จะคลี่คลาย หรือใครที่อยากจะเริ่มอะไรใหม่ๆนะครับการเปลี่ยนแปลงใหม่ที่ดีขึ้นเนี่ยก็จะเกิดขึ้นกับราศีมังกร
เพราะฉะนั้นราศีมังกรคุณเตรียมตัวเดือนหน้าเป็นการเปลี่ยนแปลงมีการมูยังไงให้เสริมดวงเสริมดวง
ใช่ สำคัญที่สุดก็คือ เลขสิบเก้า
เลขสิบเก้า
กับเลขห้าให้สองอันเลขห้ากับเลขสิบเก้าเนี่ยเลขสองเลขนี้เป็นเลขของดาวพฤหัส
อืม
ดังนั้นเนี่ยเวลาดาวพฤหัสเปลี่ยนเข้ามาในดวงเราอ่ะจะทำบุญทำอะไรก็ตามเนี่ยให้มันลงด้วยเลขห้าสมมติบริจาคของห้า ห้าอย่างห้าสิบชุดห้าร้อยชุดลาย สมมติว่าอ้าว คุณโอห้าหนึ่งเก้า
เอออ๋อ
อ่า
โอ้ก็ไปเขียนหลังลายได้
อ๋อ
อ่าคือง่าย
โอ้ห้า
คือง่ายๆไม่ต้องไม่ต้องเสียตังค์ก็คือเอาเลขเนี้ยมาติด
อืม ใกล้ๆตัว
มาติดอ่าแต่ว่าแต่ว่าอยากให้เรียงแบบนี้คืออยากให้เรียงเป็นห้าหนึ่งเก้า
อืม
เพราะว่าห้าเนี่ยมันคือตัวดาวพฤหัส
อืม
สิบเก้าคือกำลังอ่าก็คือห้าหนึ่งเก้าอันเนี้ยก็จะเหมาะหรือว่าใครที่ที่บ้านมีถ้าเป็นการไหว้พระเนี่ยพระพุทธรูปประจำวันพฤหัสคือพระพุทธรูปปางสมาธิ
อืม
นะครับก็มีโอกาสก็สวดมนต์ไหว้พระนะครับบูชาท่านทุกวันพระถวายดอกไม้พวงมาลัยอะไรแบบเนี้ย
ผมถามนิดนึงก่อนสรุปคืออย่างในไลน์เนี่ยสมมติใส่ชื่อโอ๋ ภัคจีราก็ใส่เลขตามท้ายไปอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่โอพัก
ใช่ครับใช่ครับ
เออ
ห้าหนึ่งเก้า
เบอร์ตองเบอร์อะไรที่ติดตามหน้าอกไป
อีบ้า
โอ้ห้าถึงเก้า
อีกสองราศีครับสองราศีราศีที่สองคือราศีอะไรครับอาจารย์
ถามทุกคนราศีกรกฎฮะ
ราศีกรรชัยกำเนิดพลอย
อ่า
ใช่
โอ้ยปังอ่ะปังอ่ะ
ที่ผ่านมาทำไมดวงดีพร้อมกันเลยอ่ะ
ที่ผ่านมาก็ใจใจวิววิวดาวอังคารเข้าก่อนตั้งแต่เดือนสองเดือนที่แล้วแล้วนะครับดาวอังคารปะทะดาวเสาร์อาจเตือนเรื่องสุขภาพ
ที่ อ่า อ่า อ่า
เรื่องการมีเสียชื่อเสียงเรื่องดราม่าเรื่องนินทาใส่ร้ายทั้งหลาย
อ่า เอาอย่างนี้ดีกว่าสองเดือนที่ผ่านมากูไม่อยากจะคุยกับหนุ่ม
ฮะ
กรรชัยเลยหนุ่มไม่มีรอยยิ้มเลยอันนี้เรื่องจริงหลังจากนี้ราศีกรกฎจะเป็นยังไง
อ่า แต่เดี๋ยว ราศีกรกฎดวงดีขึ้นเดี๋ยวได้พรีเซนเตอร์ใหม่อีกไปดู
อ๋ออ๋ออ๋อพรีเซนเตอร์เขามีทุกวันอยู่แล้ว
เดี๋ยวก็มีเพราะว่าดวงต้องได้เซ็นสัญญา
เพราะฉะนั้น สิ่งที่หนุ่มเครียดๆก็จะหมดไป
ก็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 จะก็จะหมดไป
คือเชื่อไหมว่าก่อนหน้านี้หมอช้างเนี่ยเคยทำนายทายทักเอาไว้ตอนมาออกรายการโหนกระแส คือหมอช้างบอกว่า ตัวพี่เองเนี่ยเดี๋ยวเข้าเดือนสองเดือนที่ผ่านมาเนี่ยจะมีเรื่องของสุขภาพมีเรื่องของเอ่อความคิดมากต่างๆนานาแล้วมันเป็นหมดเลยนะเพราะว่าหมอจนกระทั่งแบบดูดิไปไปไม่สบายโอ้โหใจเต้นเป็นจังหวะหมอช้างต้องส่งไอ้เครื่องไอ้วัดหัวใจมาให้อ่ะ คือพี่ก็เลยโทรไปหาอาจารย์ช้างบอกอาจารย์อาจารย์พูดมันตรงหมดเลยอ่ะ
อีกเดือนหนึ่ง
อีกเดือนหนึ่ง
ฉันต้องอดทนเธออีกหนึ่งเดือนนะหนุ่ม
อ่านะครับและอีกราศีหนึ่งราศีสุดท้ายที่ดวงดีขึ้น
อ่า
นะครับก็คือราศีธนู
ราศีธนู
นะครับธนูเน้นเรื่องเงินอย่างเดียวเลย
ไว้
นะครับดังนั้นเนี่ยใครที่เกิดราศีธนูนะครับจังหวะดวงในเรื่องของการเงินซึ่งต้องบอกว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่หลายคนบ่นกันเยอะมากนะครับแต่ราศีธนูจะสวนกระแส จะมีโอกาสได้เงินก้อนหรือว่าบางคนดิวอะไรไว้เช่นโอ้ประกาศขายที่ขายคอนโดไว้นานแล้วไม่มีใครซื้อทีนึง
อืม
เดี๋ยวหลังยี่สิบเจ็ดกันยาก็จะเริ่มมีข่าวดีเข้ามา
อันนี้สามสีนี้มีแรงเท่าไหร่อย่าเพิ่งท้อใจเนาะ
ครับ
ลุยเข้าไปให้เต็มที่